เปิดคำพูดกระทิงขุนณรงค์ จากกรณีเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex-3d ได้เปิดเผยรายชื่อนักแสดงหนุ่มช่องสาม กระทิงขุนณรงค์ ประเทศรัฐ และบอลกำมันกลมแก้ว อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีแชร์ Forex-3d ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น คืบหน้าล่าสุดในวันนี้ กระทิงและบอลได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกกับรายการโหนกระแส ซึ่งช่วงท้ายของการสัมภาษณ์ ผมก็ยอมรับสารภาพครับ ที่ออกมาพูดวันนี้แค่รู้สึกว่าทิงอยากมาพูดความจริงที่ผมได้เจอที่ผมได้สัมผัสว่าผมเจอเขาจริง ผมเคยไปหาเขาจริง เคยไปเที่ยวกับเขาจริง แต่ผมไม่รู้ว่าเขาโกง ผมแค่อยากออกมาพูดถึงตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติผมไม่ได้ไปต่อ ผมก็โอเค แต่อย่างน้อยถือว่าผมได้พูดความจริง ผมแฮปปี้แล้ว ผมก็จะรับสภาพครับ ผมไม่ได้แสดงละครต่อก็ไม่เป็นไร ก่อนปิดท้ายว่าถ้าสมมติว่าทิงผิดจริง ผมจะยอมออกจากวงการ ออกจากช่องสาม ผมอยากขอโทษที่ผมไม่ได้ออกมาพูดตั้งแต่แรก ไม่คิดว่าเรื่องจะใหญ่ขนาดนี้ อันนี้คือบทเรียน ผมคิดง่ายเกินไป คิดน้อยเกินไป อันนี้ผมขอโทษ ไม่ได้โทษใคร ผมโทษตัวเอง ด้านบอลได้พูดในรายการโหนกระแสว่าเป็นผู้เสียหายเพราะสุดท้ายไม่ได้ตังค์เช่นกันตั้งแต่ สาม ปีก่อน ไม่ได้แจ้งความตอนนั้น เพราะไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราว หลังจบรายการเพจดังอย่างตามติดชีวิตแม่บ้านแขกได้ยกเอาคำพูดตอนหนึ่งที่หนุ่มกรรชัยพูดกับกระทิงและบอลเผยว่าเป็นประโยคที่ดีมากๆ นั่นคือพี่ขอพูดในฐานะรุ่นพี่ไม่ใช่ในฐานะพิธีกรนะ ถ้าวันนั้นวันที่มีเรื่องโกงนี้เราออกมาแจ้งความตั้งแต่แรก เสียงของเราจะช่วยคนที่เดือดร้อน คนที่โดนโกง บางคนมีปัญหาสุขภาพ ไม่มีตังรักษา และต้องจากไปก็มี เสียงของเราจะช่วยเขาได้อีกมาก เสียงของคุณมันดัง สามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนคนอื่นได้ ในวันที่คุณอยากได้เรตติ้ง คุณขอประชาชน แต่วันนี้เขาอยากได้เสียงของคุณ แต่คุณกลับนิ่งเฉย เจ้าภาพของคุณคือประชาชน เวลาเขาตกน้ำ เขาร้องขอให้ช่วย คุณอาจจะว่ายน้ำไม่เป็น ไม่ต้องกระโดดไปช่วยก็ได้ แต่คุณสามารถใช้เสียงของคุณเรียกคนอื่นให้มาช่วยได้